สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะ วันนี้ผมจะมาเล่น e v นั่นเอง
ตาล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 า อูอีอาอูอีอีอีอูอีอา
สีแดงเอามือขยับไปหน่อย
เอาเหยียบด้วย
แค่ไปเล่น e v ชึกชึกเข้าร่วมเกม
อีอาอูอีอีอีอูอู
ไม่กดอะไรไม่ได้วะ เฮ้ย yo what's up
อีอาอูอี
ไง map โหลดแล้ว
เอา
ไป
เฟส
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเดินแบบนี้เมื่อกี้
สามารถได้เข้าร่วม
โอเค โอเค แป๊บนึง เปิด เอฟ พี เอส ก่อน เออ เฮ้ย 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 นะ
W ไอ้ตื้อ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  โอเคมีเพื่อนเข้ามาช่วยแล้วเพื่อนใครวะ เอาเอา
เอาจะหมดเวลาแล้วอ่ะ
เจ้าบอย
ปรับเปล่งปรัง โอเค ไป ไปนะครับ สามารถเปิดอันนี้ วิสัยทัศน์ตอนกลางคืน เฮ้ย ที่จุดสปอนของ Next Boot ปีนขึ้นท่อได้ไหม ไม่ได้ บ้าเอ๋ย เฮ้ย ทำไรอะเพื่อน นั่นมันจุดสปอน Next Bot นะ
ขึ้นรถกระบะหนีแล้ว
มันมาแล้ว Next Spot
ใครชื่ออีล่ะ
ลี
ใครชื่อลี
ถูกเดทไปแล้ว โอ้ my god ดับเบิลยู เค ซี มันน้องผม
มีคนช่วย
โอเค มีคนช่วยแล้วใช่ไหม ดีเลย เฮ้ย เสียท่อแป๊บ
พี่
ท่อแป๊บ
พี่คางผมมันจะไม่แตกเหรอ
ช่วยด้วย ท่อแป๊บ ท่อแป๊บมันไล่ล่าผม
พี่คางผมไม่แตกเหรอพี่
ท่อแป๊บมันไล่ล่าผม เอาบล็อกซี่คินมา
อะไรอ่ะ
มีคนตายไหมเนี่ย
จี ไปแล้วเร็วเข้าทุกค
No!
น At the cool kid เฮ้ยใครวะ
เกือบไปแล้วทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยหนีเร็วทุกคน next spot มันมาแล้ว
ลีมันตายอีกแล้ว ไอ้ลี
เออ ลีมันใครชื่อลีวะ
ใครชื่อลี
เฮ้ยมันเด็ดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าติดต้นไม้สิวะ
ไอ้ผี
เฮ้ยไอหมา มานี่ไอลี
คนนี้ชื่อลีเหรอ
นั่นจะใช่
ไอ้สุดนี้มันเพราะอะไรมันยังมา
เจ็ด แป๊บนึงช่วยคนอื่นอยู่
เร็วๆเดี๋ยวกูโดนดาบทิ่มตูดอีก
เอออย่าพูดคำหยาบในช่องดิ เออนั่นแหละ
เอาเพื่อนทำไมไม่ไว้ที่อื่นน่ะ เพื่อนเร็วๆมันมาแล้ว มันมาแล้ว
เกือบไปแล้ว
เพื่อนนี่ทำไมไม่วิ่งเร็วๆเย้ย
เอ้ย อย่าพูดคำหยาบในช่อง จะมาเล่นให้ดูแค่ตาเดียวนะ อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าผมปวดขี้ ผมต้องขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ และผมนั้นจะต้องเล่นตานี้ให้จบก่อนให้คุณผู้ชมดู แล้วผมก็จะไปขี้
เฮ้ยมันมาแล้ว ไอ้หมา
ตานี้จบแล้ว โอเคเอาเกมนะครับ เพราะว่าผมปวดขี้ บ๊ายบาย